ผมพี่น้องครับผมสวัสดีครับผม อยู่กับผมบ่าวเฮงบ่าวบ้านอีสานใต้ครับ ครับพี่น้องมือนี้การรถ เข็นพ่วง ซาเล้ง พ่วงมอไซค์ครับสำเร็จแล้วครับผมพี่น้องนี่ครับนี่ครับ ครับผมตัวนี้ครับนี่ผมก็เอาเหล็กตอนแรกว่าจะเอาไม้นะครับผมก็เลยเอาเหล็กเศษเหล็กยังมา เชื่อมใส่ออกใส่ครับตัวนี้บ่ได้ เจ็ดสีเจ็ดสีหรอกครับไว้สีก่อน ครับ นี่แหละครับ ห้อยเสื่อมว่าท่านได้เกียร์ออกครับ ครับไฟท้ายก็ใส่แล้วครับผม นี่แหละครับ ไฟท้ายใส่ใส่ต่อครับ ผลในสีข้างหลังครับให้มันงามทั้งดากครับนี่ครับโลโก้ลิขสิทธิ์ครับบ่าวเฮงครับ ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ไฟกับในต่อนะครับพี่น้อง ครับตามไปครับผมบอกตัวนี้ผมก็ออกเล็กไว้ครับ ออกเวลาเฮาสีว่าง วางแผ่นของยังทางกลางครับนะผมก็เอาไว้สลับกันสิครับผม วางไว้เลยครับ ง่ายๆครับ ยังก็ได้ครับพี่น้องนี่ ครับ ครับ ครับเดี๋ยวผมสิทดลอง สิ่งครับผม ตามไปครับ นี่แหละครับรถเข็นผมครับรถพ่วงครับสองล้อครับเดี๋ยวพี่น้องผมจะขนยังให้มึงครับพี่น้อง เดี๋ยวสิย้ายสิ่งของครับตามไปครับ เดี๋ยวครับพี่น้องผมจะขนใหญ่เรือออกกันครับ นี่แหละครับพี่น้องพ่อดีพ่อเจาะเหมาะเจาะเลยครับ เดี๋ยวผมสีขนใหญ่เลือกก่อนครับผม ไปเก็บไว้ไหมครับ น้องตะกอนนี่น้อง กี่ไทยเทกี่ไปกี่มาเก่า เยี่ยมมาฐานครับ โอ้ สรุปแล้วก็ค้นจากบางหันมวยเพียงแหละครับผมแต่ผมอยากทดลองไอ้ทดลองซาเล้งผมครับผมว่ามันจะค้นได้ยังไงครับ เอาไว้ทั้งศาลาในศาลนะครับผมพี่น้อง
โอ้ลบเบื่อแล้วบ่ อยู่ไสก็อยู่ ดึงหยังอีก เออ
ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปครับเดี๋ยวผมกำลังสิจับปลานิ่นครับเดี๋ยวผมสิ
ไปจังไดล่ะ
ใส่เอากระมังขึ้นใส่ปลานิ่นไปขายครับพี่น้อง ตามไปคลิปต่อไปครับผมพี่น้องครับตามคลิปหน้าครับผมครับ
คนบ้านบ่มีบ่
โอ้ สรุปแล้วก็ขนจากบางหันมวยเทียงแหละครับผมแต่ผมอยากทดลองไอ้ทดลองซาเล้งผมครับผมว่ามันสิขนได้จังไดครับ เอาไว้ทั้งศาลาในสระนะครับผมพี่น้อง
โอ้ลบเบื่อแล้วบ่ อยู่ไสก็อยู่ ดึงหยังอีก เออ
ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปครับเดี๋ยวผมกำลังสิจับปลานิ่นครับเดี๋ยวผมสิ
ไปยังไงเรา
ใส่เอากระมังขึ้นใส่ปลานิ่นไปขายครับพี่น้อง